สวัสดีครับจาก Excel Wizard นะครับ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือเรามีข้อมูลที่อยู่ในเซลล์เดียวกันเนี่ย แต่ถูกแยกโดยการกด alternate enter นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า line feed นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีจำนวน line feed ไม่เท่ากันนะครับ แล้วเป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะแยกออกมาเป็นแต่ละแถวแบบนี้ เช่นนะครับ เอ สอง เนี่ยมี สี่ บรรทัดตั้งแต่ chicken จนถึง raspberry ก็ต้องแยกมาเป็น สี่ แบบนี้ เอ สาม นะครับ chicken หนึ่ง pork ก็แยกมาเป็น สาม บรรทัดแบบนี้ แล้วก็ เอ สี่ มี pork กับ raspberry แยกมาเป็น สอง บรรทัดแบบนี้ ซึ่งการทำด้วยสูตรเนี่ย ส่วนสำคัญสำคัญก็จะมีตัวนี้นะครับ char สิบ ก็คือเป็นตัวแทนของตัว alternate enter หรือว่าตัว line feed นั่นเอง ต่อมาจะมีตัว text join นะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า กับ Excel สองพันสิบเก้า เท่านั้น ตัวนี้เอาไว้เชื่อมข้อความนะครับ แล้วก็อีกส่วนสำคัญหนึ่งก็คือตัว filter XML นะครับ อันนี้เอาไว้แยกข้อความ ซึ่งผมมีตัวคลิปที่อธิบายวิธีการทำพวกนี้ไว้อยู่ในตัว QQ สี่สิบแปด นะครับ filter XML ก็เข้าไปดูได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาทำกันด้วย Power Query กัน ซึ่งมันง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือให้เราไปที่ Ribbon Data นะครับ หรือผมจะกด Alternate A ก็ได้ แล้วก็ From Table นะครับ ก็จะเป็น พี ที ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะมี สอง step มาให้เราก่อน ซึ่ง Change Type เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ทำตอนสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นลบไปก่อน แล้วก็จากนั้นนะครับให้เราไปที่ split column แล้วก็ by delimiter ก็คือแยกด้วยตัวคั่นนะครับ แล้วก็เขาจะมีมาให้เรา ซึ่งตัวคั่นเราเนี่ยเขาเรียกว่า line feed นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็น custom ไปก่อน แต่ตัว line feed เนี่ยเราจะต้องใส่ยังไงนะฮะ เราสามารถไปที่ตัว advanced option นะครับ แล้วก็ไปติ๊กตรง split using special characters ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีตัว line feed มาให้เราเลือกแบบนี้นี่เองนะฮะปึ๊บนะครับ สังเกตนะครับตัว line feed มันก็คือตัว hash sign แล้วก็ในวงเล็บด้วย แอล เอฟ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็คือเราจะ split ใส่ rows นะครับ ก็ไปติ๊กตรง rows แล้วก็กดโอเคหึนี่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ครับ มันง่ายแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ไป close and load to ก็เลือก table นะครับ แล้วก็เลือกที่ชีตนี้ ผมจะใส่ไว้ตรง เอ สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ ทีนี้ยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเรามี สอง คอลัมน์ละ มีชื่อเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวชื่อเนี่ยเราจะไม่ได้ split ด้วย แต่ว่าถ้ามี สี่ product นะครับ ก็ต้องแยกมาเป็น สี่ แถวแบบนี้นะฮะสาม product แยกมาเป็น สาม แถว แล้วก็ สอง product แยกมาเป็น สอง แถว ซึ่งทำด้วยสูตรเนี่ยจะซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ filter XML ชุดนี้นะครับเหมือนเดิม แต่ว่าส่วนที่ยุ่งยากก็คือตัวชื่อนะครับ ยุ่งยากขึ้นมากเลย แต่ว่าถ้าเราใช้ Power Query นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ data from table นะครับ alternate A P T ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่เอา change type นะฮะ แล้วเราก็ไปที่ตัว product นะครับ เหมือนเดิมครับ split column by delimiter นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเลือกมาให้เราถูกต้องละ เป็น line feed แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็คือเราจะต้องมาบอกเขาว่าเราจะ split into rows นั่นเอง แล้วก็กดโอเค นี่ง่ายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไป close and load to นะครับ table ที่ชีตนี้แต่ไปที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ กดโอเค จากนั้นนะครับ level สาม ยากขึ้นมาอีกก็คือเราเพิ่มตัวคอลัมน์ของ quantity ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง split สองคอลัมน์นี้ แล้วก็ตัวชื่อเนี่ยจะต้องแยกออกมาตามจำนวนนะครับ ซึ่งตัวสูตรเนี่ยยากเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใช้หลักการเดียวกันนะครับ เราแค่เพิ่มตัวคอลัมน์สุดท้ายออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Power Query ล่ะทำเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เป็น data from table นะครับ alternate A P T แล้วก็ change type เราไม่เอาลบออกก่อน ทีนี้เรามาดูนะครับ ตัว product กับ quantity เราสามารถ split พร้อมกันได้ไหม เราลองกด shift นะครับ แล้วก็เลือกตัว quantity ดู ให้สังเกตนะครับ ตัว split column ตรงนี้มัน gray out ไปแล้วก็คือเราเลือกไม่ได้ละ เรา split ทีเดียว สอง คอลัมน์ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นมันจะต้องทีละคอลัมน์ เดี๋ยวเราลองทำกันนะครับ ก็ split by delimiter เหมือนเดิมปุ๊บ อันนี้เราเลือกเขาเลือกมาให้เราถูกต้องหมดแล้ว split into row นะครับปุ๊บ นี่ มันแปลกๆอยู่นะฮะ เพราะว่าตัว
Quantity.
ที่เนี่ยมันไม่ได้ split ตามมาด้วยนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะ split column ตัวนี้มาด้วยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดู split by delimiter แล้วก็ into row นะครับปึ๊บ นี่มันออกมายัวเยียเลย ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ออกมาตั้ง ยี่สิบเก้า row เนี่ย เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ work นะครับงั้นผมจะปิดไปก่อน ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันอีกทีนะครับ ก็นำ Data เข้าสู่ Power Query นะครับ ก็ alternate A P T เราก็ลบ change type ออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะใช้ตัว split column แบบตะกี้ไม่ได้ละ เราจะต้องมาเขียนฟังก์ชันเองนะครับ ก็ให้เราไปที่ add column ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ custom column นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อหน่อย ก็คือเป็นตัว P ย่อมาจาก product นะครับ ทีนี้เราจะต้อง split เองนะครับ มันก็จะมีสูตร split อยู่ก็คือเราลองกด split ดูแบบนี้ มันจะมีทั้ง list split นะครับ ที่เราต้องการก็คือ text split นั่นเอง แล้วก็เราจะ split ตัว product นะครับ ก็ไป double click ที่ product split ด้วยตัว line feed นะครับ ซึ่งเราจะต้องเริ่มด้วยตัว double quote ก่อน แล้วก็ตะกี้นี้ถ้าจำได้นะครับ ตัว line feed มันก็คือตัว hash sign แล้วก็ในวงเล็บ lf นั่นเอง ปิดวงเล็บด้วย แล้วก็ปิดวงเล็บของ text split นะครับ แล้วเราก็จะกดโอเค ซึ่งเราจะได้เป็น list ออกมานะครับ จะเป็น list ของตัว product แบบนี้นะฮะ แยกออกมาเป็น list แบบนี้ ต่อมานะครับ add column เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัว Q ละชื่อ column นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับแยกตัว quantity ก็คือ split ออกมาก่อน spl จะเป็น text split นะครับ แล้วก็เราจะแยกจากตัว quantity แล้วก็แยกด้วย line feed นะครับ double quote hash sign วงเล็บ lf ปิดวงเล็บ แล้วก็ปิดวงเล็บอีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่เราจะได้เป็นตัว list ของราคาออกมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องเชื่อมทั้งสองคอลัมน์นี้เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถเชื่อมได้โดยการใช้ฟังก์ชัน table from column นะครับ ก็จะต้อง add มาอีกคอลัมน์นะครับ ก็ custom column แล้วก็อันนี้ผมไม่เปลี่ยนชื่อละ ก็ from column นะครับ จะมีฟังก์ชันนี้อยู่ table from column แล้วก็ถ้าเราเปิดวงเล็บเนี่ย จะเห็นว่าเขาจะให้เราใส่ list นะครับ เพราะฉะนั้นตัว list เนี่ย มันก็คือเกิดจากตัว curly bracket นะครับ ใส่ curly bracket ก่อน แล้วก็คอลัมน์เรามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว product ก็ double click ตัว P ไป คั่นด้วยตัว comma แล้วก็คอลัมน์ที่ สอง จะเป็นตัว quantity ก็ double click ได้ แล้วก็ปิดตัว curly bracket นะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถใส่ columns ได้อีก แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันอีกทีนะครับ เราปิดวงเล็บไปก่อน มาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ผลลัพธ์ได้ออกมาเป็น table ที่มี สอง คอลัมน์แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราแตกตัวนี้ออกมาเราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเลยนะฮะ แต่ว่ายังติดอยู่นิดนึงก็คือตัวชื่อคอลัมน์เนี่ยมันเป็นคอลัมน์หนึ่ง สองนะฮะตะกี้เนี้ยที่เราเห็นก็มันจะมีให้เราใส่คอลัมน์ด้วย ซึ่งมันก็คือชื่อคอลัมน์นั่นเองนะครับ และเราจะต้องใส่เป็นตัว list เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพิมพ์ curly bracket เข้าไปก่อน แล้วก็ชื่อคอลัมน์แรกนะครับ ผมจะใช้เหมือนเดิมเลยก็คือเป็น product แล้วก็ คั่นด้วยคอมมาแล้วก็คอลัมน์ที่ สอง จะใช้เป็น Q T Y นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บออกมาแบบนี้นะครับ กดโอเคนะฮะ ทีนี้เราได้ชื่อคอลัมน์ออกมาสวยงามแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถแยกออกมาได้เลย แต่ว่าก่อนจะแยกเนี่ย ผมจะลบของเก่าออกให้หมดเลยนะครับ ก็คือให้เราไปเลือกตั้งแต่ตัว product จนแค่ Q อ่า remove อ่า remove column แบบนี้นะครับ แล้วก็แยกออกมา โดยที่เราจะไม่เช็คตัว use original column แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่ได้มาแล้ว แล้วก็ขอปรับ data type หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย
Quantity
ตอนนี้มันยังเป็นข้อความอยู่นะครับ ชิดซ้าย ฉะนั้นเราจะมาเลือกทุกคอลัมน์แล้วก็ detect data type นี่เป็นตัวเลขออกมาแล้วชิดขวา นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปที่ File แล้วก็ close and load to table ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Excel Wizard นะครับ YouTube Excel Wizard แล้วก็ Group Excel Superfan นะครับ เข้าไปถามคำถามกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ